สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ 1 จังหวัด อากาศร้อนสุด เตือนระวังฮีทสโตรก เปิดรายชื่อ 1 จังหวัด อากาศร้อนสุด อุณหภูมิพุ่งสูง เตือนระวังฮีทสโตรก วันที่ 11 เมษายน 2567 กรมอุตุนิยมวิทยา เผยอุณหภูมิสูงสุด บริเวณประเทศไทย เมื่อวานนี้ 10 เมษายน 67 บริเวณภาคเหนือ วัดได้ 41 องศาเซลเซียส ที่อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ภาคกลางวัดได้ 39.4 องศาเซลเซียส ที่อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ภาคใต้ฝั่งตะวันตก วัดได้ 39.9 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล อุณหภูมิสูงสุด วัดได้ 37.5 องศาเซลเซียส อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี รายงานฝนสะสม 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา 10 เมษายน 67 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 10 เมษายน 2567 ถึงเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 11 เมษายน 2567 จากสถานีตรวจวัดของกรมอุตุนิยมวิทยา มีรายงานฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ 49.5 มิลลิเมตร บริเวณภาคเหนือที่อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ส่วนกทม รายงานจากสำนักการระบายน้ำ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง ปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ 27.5 มิลลิเมตร ที่จุดวัดคลองทวีวัฒนา คลองบางเชือกหนัง เขตทวีวัฒนา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ